ดอกลาตีเด้อจ้านี่สิเก็บ หอม ต้นเงินต้นทอง นี่ต้นทองเด้อจ้าต้นทอง ใบงามๆ งามดีเนาะจ้าหน่วยแก้วมังกรหน่วยใหญ่ใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อ ดอกแก้วมังกร งามๆ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ยายบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอกเด้อจ้าเด้อยายสิพาตาทอง งัดทางงัด งัดทางงัดเด้อจ้ามาสับหน่อไม้ก็ในเฮือนนี่แหละเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ไปใกล้ดอกเด้อจ้า
ติดตามตาต่อไปได้เลย
เออมามามาเข้ามาดุด
มาดุดปลาโอ้ยบ่ได้ดุดแห้งหรอก
<laughs> เป็นๆอยู่เด้อจ้าเด้อ เป็นจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแฟนคลับเก่าคือแฟนคลับใหม่ ยายก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะ แดดฮ้อนก็ฮ้อนในโคกในป่าก็เห็ดก็บ่ออกก็บ่ได้ไปดอกเด้อจ้าเด้อยายสิอยู่ปะเลาะเฮือนนี่แหละมื้อนี้หาหน่อไม้ นี่ ก็เจ้าของเบิ่งมันสิหลายบ่เด้อจ้าเด้อ บ่จ้าเห็นบ่ นี่ หน่อไม้เก่าๆนี่แหละจ้านี่นะนี่อันนี้นี่แหละ นี่แหละจ้าเด้อ แม่หยังล่ะเฒ่า
บักตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยพี่น้องเอ้ย ยายบ่ได้มาเบิ่งเนาะตั้งแต่ยายสับได้3 อาทิตย์แม่นบ่เฒ่าปาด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 ใหญ่จ่อยเด้อพี่น้อง
ใหญ่แห้งเลย
ใหญ่แห้งเลยพี่น้องอุ้ยแดดกระซอง
ได้ย่างเขา
อ้าวเดี๋ยว ปาดงามๆเออสับงัดทั้งงัดเลยเฒ่างัดทั้งงัดเบิ่ง
งัดแล้วพี่น้อง
เออ อุ้ย นี่แป้นดีเด้อจ้าเด้อนี่อุ้ยออกดีเนาะพี่น้องเนาะ จะเอาไว้ก็ ย่านมัน ขึ้นสูง
ขึ้นสูงพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งเฒ่าเบิ่ง
งามนำ
เออ
สวยๆเลย
งามงาม เอาเฒ่า งัดข้างงัด งัดข้างงัด เอา งัดเบิ่งคักๆ เบิ่งใกล้ๆ นี่แหละ นี่
เด้อพี่น้องเด้อ
มา มา มาเอากับยายเด้อ แฟนคลับสู่ผู้อยู่คนนี่ นี่แหละ ก็ในเฮือนนี่เขาเอิ้นหน่อไม้หยังเฒ่า
ไผ่หวานนะวะ
ไม้ไผ่ ไผ่หวานนะ
หวานคนละอย่างเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นไม้ไผ่ มันสิออก
ต้งบ่
ไผ่ต้งหรือไผ่ตึงนี่ล่ะ
ก็บ่ฮู้เนาะ ไปเอาแนวในเขามา
ต้มจืดไว้ๆ ได้อพี่น้อง
บ่ได้ต้มก็ต้มใส่หมูนี่ก็ต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อไม้นี่ แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง มา เอา ให้เบิ่งเฒ่า อู้
เป็นยอดงามๆ เลยพี่น้อง
สามหน่อแล้วเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้เอาไว้
ตัวนี้เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ
พี่น้องสิเอาหน่อพี่เด้อ
เดี๋ยว
พี่น้อง
ไอ้ตัวนี้หน่อนี้เด้อจ้าเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเฒ่า โอ้ย แดดมันส่องเนาะเจ้าเนาะ มันแดดฮ้อนแหม
มันก็เริ่มแดดแล้วเนาะพี่น้อง
นี่
พี่น้องเด้อ
เห็นบ่พี่น้อง
กล้าแทงเลยได้นี่
ไอ้เห็น เห็นบ่
เห็น พี่น้องเราเห็นหยัง
ข่อยที่บ่เห็นหุง
ก็ยายตัวยาย
นี่บ่เห็นตัวเจ้า <laughs> แดดมันส่องนี่ นี่
เห็นบ่
พวกเห็น
นี่งามๆ เลย ไปให้ยายเฮ็ดคักๆ เบิ่ง
พี่น้องนี่ หนึ่ง สอง ยายบ่ทันเอา สาม ป๊าด คือหลายเอาแท้ สามล่ะ สี่ อุ้ย สี่
เด้อพี่น้องพี่
ห้า หก เจ็ด
นี่เด้อ
ไห
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว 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 นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่
เอาละเด้อพี่น้อง ได้ยัง กำลังงัดเด้อพี่น้อง
ติดกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มา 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 ปอนมือเบาในยายเด้อนี่ บ่ได้ไปดุดดอกมื้อนี้ บ่ได้ไปเอาหน่อไม้ป่าดอกจ้า เอาหน่อไม้บ้านก่อนมันหลาย
ปาดลงมาได้เลย
เดี๋ยวจ้า น้อง นั่น
เฮ้ย หักสูง โอ้ย เสร็จเลยบัดนี้ ปาดลงต่ำพุ่นบ่
กำลังออกแซวเป็นตาตาเด้อจ้าเด้อนี่ ขนาดก้อนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดสองหน่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หน่อที่สามยังหน่อยอยู่ มา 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 มา
เออ งัด
แฟนคลับ จุผู้จุคนมาเอาเนี่ยยายเด้อ ยายบ่ขี้ถี่ ยายบ่ขายดอกจ้า คันยามหน่อไม้ล่ะ ยายสิเอาไปต้มไว้
เออ ตกที่ขายายซะเนาะ
ไอ้เฒ่า เออ งามเนาะเจ้าเนาะ
ยายก็เป็นดินๆ
เออ งามคือคน งาม
งามคือคนปลูก คนตัดนี่แหละเนาะ คนถ่ายนำพี่น้อง
เออ แดดส่องเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ดอกนี่มันขึ้นสูงพี่น้อง ว่าสิเทียมงามๆ ก็บ่ได้งามเนาะพี่น้อง มันสูง
พากันไปหาสับตั้งแต่ในโคกอยู่ เพราะหมู่เฮาไปสองมื้อบ่เนาะเสาเนาะ
สองมื้อสามมื้อ
สองมื้อสามมื้อสี่มื้อเนาะ สามมื้อ นี่แถวนี้กำลังออก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไปสามมื้อพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ เจ้านี่ในเฮือนก็หลายอยู่เนาะ เออ
เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาอันเทิงก่อนพี่น้อง
โอ้ย นี่กำลังออกอีก นี่ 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 นี่
อันเทิงนี่ดึงได้บ่เนาะ
นี่ อันนี้อันเทิงนี่ โอ้ย ในก่ออีก เทิงเทิงเทิงเด้อจ้าเด้อนี่ เออ งัดทั้งงัดเลยเฒ่าเอ้ย งาม หน่อไม้นี่แซ่บ กินจะได้กินก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ โอ้ มันหนีบ หนีบเอาบ่ได้เลย เออ เออ หลุดม่วนดีเนาะเจ้า บ่มีหนาม
เอ้ย หลอดง่ายปานหยังเลยพี่น้อง
<laughs> นี่ เออ
เอาครึ่งหนึ่งได้
เออ
เพราะว่ามันอยู่ใน
ปาด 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 มีแต่หน่อใหญ่ๆ เอ้า
จักหน่อละ
หน่อมา ไอ้
เดี๋ยวก่อน
ถ้าคุณดิ
ปรุงบ่ บ่ทันปรุง ปรุงเรียบร้อยนี่
เดี๋ยว นี่ หาหน่อเด้อจ้าเด้อ โอ้ย นี่ถือมาละสองอันนี้ เออ เจ้าก็สิไปปอกไปเฮ็ดกิน เฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะ
หน่อนี่
เจ้าสิจะได้ เจ้าสิเอาไปผัด ใส่หยัง
ผานไว้ถ้าผัดนำพี่น้อง
ติ เออ เต็มกระตา
กระตาเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย นี่ อุ้มหนึ่งเด้อจ้า ของน้องสาวเด้อจ้า มีอยู่สองหน่อ บ่หลายคือของยายดอก ของยายนี่ตาทองนี่ปลูก หน่อหลายอีหลี
จอก หากระจอกมาใส่กินข้าวกินน้ำ
เออ เออ ก่อเดียวเด้อพี่น้องนี่ หน่อละเฒ่า
ได้หกหน่อพี่น้อง
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งจ้า ให้เบิ่ง หันมาพี้เบิ่งเฒ่า
ขนาดนี้หันให้
เออ หันมาเนาะ หันมาอีก ให้มันงามๆ เออ นี่ งามดีเนาะพี่น้อง เห็นบ่
หกหน่อ เจ็ดหน่อ
เออ มา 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 เต็มกระตาเด้อจ้าเด้อ เต็มกระตา เอเล่เลย มา มา ปอดมือมาเอาเนี่ยยายเด้อ เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิ
ไปปอก
พารีวิวเบิ่งกบอีกเด้อจ้าเด้อนี่ กบน้อยที่ตาทองเลี้ยงก่อน ในสระ
ไปเบิ่งโตข้างในพี่น้อง มันใหญ่ๆ กว่านี้
ติ ตัวนั้นฮวกติ
จ้า
ตัวนี้ยายตาทองเลี้ยงในสระพี่สาวเด้อจ้านี่ สระพี่สาว นี่ ที่ว่าปลานิลกินซุปีเลยจ้านี่ นี่กำลังแต่เต็มอยู่นี่ กำลังแต่บ่อนแซวอยู่ มันต้นน้อยๆ เด้อจ้านี่ เลี้ยงธรรมชาติเด้อจ้า มาหยังยาย
มาเที่ยวสิจ้า
เที่ยวอะไร
มาส่งหลานนะ เออ โอ้ ยายๆ มาเยี่ยมเด้อจ้าเด้อนี่
สวัสดีจ้า
เออ ยายๆ มาหาเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่นี่
โอ้ย หน่อไม้
เออ หน่อไม้
จะทำยังไงเนี่ย
เออ สิไปต้ม
หมกใส่อะไร
จักสิไปเฮ็ดจั่งใดไว้บุนี่ นี่เด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองเลี้ยงกบน้อยเด้อจ้านี่ เอามาแต่เฮือนอากอบเด้อจ้านี่ เฮือนตามาเพิ่นให้เอามาเลี้ยง ไปตัดอันกินเด้อจ้าเด้อนี่ เห็นบ่จ้า กำลังพอป่นเลยจ้านี่
มันบ่คมกันนะตาทอง นี่
นี่
ใหญ่ๆ เนี่ยข้างนอกนี่แหม
พวกคือกันยามฝน
ยามฝน
คมก็ให้มันอยู่ในนี่นะ
ละเด้อจ้าเด้อ เออ ยายจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ